ครม.เคาะร่างกฎหมายเด็กใช้กระท่อมกัญชา กัญชง เพื่อสันทนาการให้ถือว่าเสี่ยงกระทำผิดครับ โดยครม.ได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด โดยเพิ่มพฤติกรรมเด็กที่ใช้ใบพืช กระท่อม กัญชา กัญชง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมในลักษณะเพื่อสันทนาการให้ถือเป็นเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดด้วย เพื่อเป็นการป้องกันและคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กนะครับ ไม่ให้ได้รับผลกระทบต่อการพัฒนาด้านสติปัญญาและการเจริญเติบโตของร่างกายจากการใช้พืชกระท่อม กัญชา กัญชง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสม ส่วนทางด้านพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็ก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็มีหน้าที่และอำนาจในการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดนะครับ ได้แก่การส่งเด็กเข้าสถานคุ้มครองสวัสดิภาพ หรือสถานพัฒนาและฟื้นฟู หรือมอบเด็กให้แก่ผู้ปกครอง หรือบุคคลที่ยินยอมรับเด็กไปปกครองดูแลครับ โดยอาจจะแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพแก่เด็กหรือไม่ก็ได้นะครับ และก็วางข้อกำหนดเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กมีความประพฤติเสียหาย หรือเสี่ยงต่อการกระทำความผิดครับ และเมื่อร่างกฎกระทรวงฉบับนี้มีผลใช้แล้วนะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน จะได้ดำเนินการออกระเบียบคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ เพื่อกำหนดวิธีการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่ใช้พืชกระท่อมกัญชากัญชง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพืชกระท่อมกัญชาหรือกัญชง ในลักษณะสารเสพติดต่อไปครับ